วันนี้เราจะเริ่มที่สระเอียนะคะเด็กๆเดี๋ยวเราจะมาอ่านสะกดคำสระเอียกันนะคะเราจะเริ่มที่ฝั่งซ้ายมือก่อนนะคะเด็กๆเด็กๆมองตามตัวชี้เมาส์คุณครูนะลูกนะ มันอยู่ที่หน้าจอเท่านั้นลูกคำศัพท์ไม่มีในหนังสือนะคะเดี๋ยวเด็กๆมองที่จอแล้วก็ ตั้งใจฟังนะคะเริ่มกันเลย คำแรกเลยนะคะลอเอียเลีย มอเอีย เนีย ปอเอียเปีย งอเอียเนียนะคะ ต่อไป จอเอียเจีย ตอเอียเตีย นอเอียเนีย สอเอียเสียเห็นไหมคะเด็กๆอ่านง่ายนิดเดียวอ่าทีนี้เด็กๆคะ อ่าไหนเด็กๆลองอ่านให้ฟังหน่อย อ่าเริ่ม
ลอ
รอเอีย
เอีย เอีย
ตอ
อ
เอี
เอีย
ย
เอีย
เวลาเด็กๆอ่านกระชับคำขึ้นลูกอย่าลากเสียงยาวนะคะ
อ เอีย เปีย
อ เอีย
อเอีย
เอีย
อ่าโอเคค่ะเยี่ยมมากเดี๋ยวต่อไปขยับนิดนึงนะลูกนะเดี๋ยวแป๊บนึง อ่าปันติตาอ่านพร้อมเพื่อนนะลูกนะต่อไป
จอ
เอียเจีย
ตอ
เอียเตีย
นอ
เอียเนีย
อเอียเสียสอ เอีย เสีย
โอเคเยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆทีนี้เราจะมาดูฝั่งขวามือกันนะคะเดี๋ยวครูจะอ่านสะกดคำให้เด็กๆฟังนะคะ แล้วเด็กๆก็ค่อยสะกดตามไปทีละคำนะลูกนะคำนี้เป็นคำควบกล้ำนะคะจะต้องออกเสียงพอพานลอลิงควบกันนะคะออกเสียงเป็น พอลอเอียเพลีย พอลอเอียเพลียอ่ะเด็กๆสะกดค่ะ
พอพอ
พอ เอียเพีย
โอเคค่ะต่อไปคำว่าขาเสียนะคะคำนี้ในหนังสือเราก็มีเนาะแต่เดี๋ยวครูจะพาเด็กๆสะกดซ้ำอีกทีหนึ่งลูกขออาขาสอเอีย
ขออาขา
ขออาขา สอเอีย เอียเสีย
โอเคค่ะเวลาที่เด็กๆสะกดเด็กๆจะต้องมองตัวหนังสือด้วยนะคะคำต่อไปถ้ามีสองพยางค์เดี๋ยวให้ครูสะกดจบทั้งสองพยางค์แล้วเด็กๆค่อยสะกดตามนะลูกนะ ต่อไปคำว่าตาเสียนะคะ ตออาตา สอเอียเสีย ตาเสียนะคะ โอเคค่ะ เด็กๆสะกด
ตอ
ตอ
อา
ตอเอียเสีย
ตอ เอียเสีย ตาเสีย
เสีย
โอเคค่ะ ต่อไปคำว่าอาเฮียนะคะ สะกดเป็นออาอา ฮอเอียเฮีย อาเฮียนะคะ พร้อมกันค่ะ
อ
อ
อา
อา
อเอียเฮีย
เอีย
อา
อา
เฮีย
คำว่าอาเฮียเป็นภาษาที่มาจากภาษาจีนนะลูกนะ แปลว่าพี่ชายนะคะ อาเฮียนะคะ เป็นภาษาจีนแปลว่าพี่ชายนะคะ อ่า บางคนอาจจะยังไม่รู้จักเนาะ อ่ะ ต่อไปคำว่างัวเงีย อ่ะ งัวเงียก็มีในหนังสือนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไหนลองสะกดคำว่างัวเงียให้ฟังหน่อยสิ
งัว อัวงัว เอียเอียเงียงัวเงีย
เยี่ยมมากเลยนะคะ ต่อไปคำว่านัวเนียนะคะ เดี๋ยวครูสะกดให้ฟังก่อนนะคะคำนี้ นออัวนัว นอเอียเนีย นัวเนียนะคะอ่ะต้องกัน
นอ อัว
อัวนัวนอเอียเนียนัวเนีย
เยี่ยมมากเลยอ่าต่อไปข้างล่างนะคะ หัวเสีย หออัวหัว สอเอียเสีย หัวเสียพร้อมกันค่ะ
หัว
หอ
อัว
หัว
หัว
สอเอียเสีย หัวเสีย
โอเค เยี่ยมมากค่ะ ต่อไป ผัวเมีย ผออัวผัว มอเอียเมีย ผัวเมียค่ะ
หอ
อ
อัว
หั
หัว
ว
เมีย
เมียเมียผัวเมีย
เยี่ยมมากค่ะ ต่อไป เลียขา ลอเอียเลีย ขอขาขา เลียขาค่ะ
รอ
เอียเลียขออาขาเลียขา
เยี่ยมมากค่ะ ต่อไป เสียใจนะคะ สอเอียเสีย จอไอใจ เสียใจค่ะ
สอเอียเสียไอใจ
เสีย
เสียใจ
อ่า เยี่ยมมากเลย ไหน ทีนี้เด็กๆลองอ่านเป็นคำให้คุณครูฟังหน่อย เริ่มตั้งแต่คำแรกเลย คำแรกอ่านว่าอะไรนะ
เพีย
เพลีย เพลียออกเสียง ออกเสียงพยัญชนะพอพานลอลิงควบกันนะลูกนะ เป็นเพลีย
เลีย
ใช่
ขา
เสีย
ตา
เสีย
อาเฮีย
อาเฮียนะคะ
อาเฮีย
ต่อไป
เนียเนีย
อ่า
วัวเนีย ตัวเนีย
ตัวเนียเยี่ยมมากต่อไป
หัวเสีย
เยี่ยม
หัวเมีย
เลียขา
เสียใจ
โอเค เยี่ยมมากเลย เด็กๆ อย่าเพิ่งลืมนะ เดี๋ยวเราทบทวนคำที่ผสมด้วยสระเอียเสร็จแล้วเราก็จะไปอ่านคำที่ผสมสระอัวบ้างนะคะ อย่าเพิ่งลืมนะคำเหล่านี้เหล่านี้จะต้องอ่านได้นะคะ เดี๋ยวเด็กๆจะต้องอ่านให้ครูฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะไปต่อคำที่ผสมสระอัวมาดูกันซิคำที่ผสมสระอัวอยู่ไหนเอ่ย มาแล้วค่ะเด็กๆคำที่ผสมสระอัว
วัวเหรอเนี่ยวัวดิงบอ วอวัววัว
โอเคค่ะเด็กๆนะเดี๋ยวคุณครูจะพาให้จะพาเด็กๆอ่าน
วัว มัวมัว มัว
ใจเย็นครับรัชชานนท์เดี๋ยวคุณครูจะพาอ่านสะกดคำฝั่งซ้ายมือก่อนนะคะ เดี๋ยวเด็กๆฟังคุณครูสะกดแล้วเด็กๆค่อยว่าตามนะลูกนะฝั่งซ้ายก่อนนะ หออัวหัว รออัวรัว นออัวนัวนะคะ ต่อไปบออัวบัว มออัวมัว ผออัวผัว วออัววัวนะคะคำสุดท้ายเป็นตออัวตัวนะคะ เห็นไหมคะคำที่ผสมสระอัวง่ายนิดเดียวค่ะอ่ะทีนี้เด็กๆอ่าน
หออัวหัวหัวดอหออัวลัวตออัว
มัว
บอ
อ
อัวบัวมอ
วัว
วัวหอ
วัว
หัว
อืมเยี่ยมมาก
วอ
วัว
วัว อ
อั
ว
ว
อัว
โอเค
อัว
เยี่ยมมากเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูคำที่มีสองพยางค์ นะคะ ฝั่งนี้จะมีคำที่มีหนึ่งพยางค์แล้วก็
ลัวแล้วบินนี่ถือว่านี่ข้ามถึง
คำที่มีสองพยางค์เพิ่มเติมมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาสะกดด้วยกัน
ย่าอย่านอนได้สติตุ
ฝั่งนี้นะคะ ตั้งใจฟังนะ ในฝั่งนี้คำแรกนะลูก เป็นคำควบกล้ำคอควายรอเรือออกเสียงควบควบกันนะคะ จะออกเสียงเป็น
คอ อัวลัว
คอรออัวครัว คอรออัวครัว
คออัวครัวคอรออัวครัว
เด็กพูดตามค่ะ
คอ
คอ
รอ
รอ
อัว
อาครัว
อัว
อ่าเด็กๆพูดเร็วขึ้นนิดนึงลูก คอรออัวครัว
คอ
คอ
รอ
รออัวครัว
คอรออัวครัว
คอ รอ คอรอ
อัว
ครัว
อ่าราชานนท์ออกเสียงตามคุณครูด้วยนะคะ เด็กๆที่สำคัญเวลาอ่านหนังสือจะต้องมองจอนะคะปณพลเก็บหนังสือไว้ค่ะ ตอนนี้จอหนูเต้น นะคะ คุณครูก็ตาลายเหมือนกันถ้าจอหนูเต้นนะลูกนะ อ่ะตั้งใจลูกมองที่จอ อ่ะคำต่อไปก็เป็นคำควบกล้ำเหมือนกันนะคะ ออกเสียงกอไก่ลอลิงควบกัน ออกเสียงเป็น กอลออัวกลัว เด็กๆพูดกอลออัวกลัว
คอ
คอ
รออัวกลัว
อีกครั้งนะคะกอลออัวกลัว
คอรออัวกลัว
รออู
เยี่ยมมากค่ะอ่ะทีนี้ต่อไปมีพยางค์เดียว มีรอเรือข้างหน้า เสียงจะต้องชัดเจนนะลูกนะ จะต้องเป็นรอรอรอนะคะ เสียงรอเรืออ่ะรออัวรัวไม่เอกรั่วอ่ะเด็กๆพูดพร้อมกัน
รอ
รออัวรัวไม้เอกรั่ว
ว ว ว
ไม้เอกรั่ว
อ่าทีนี้คำต่อไป รออัวรัวไม้โทรั้วนะคะ เสียงต่างกันนะวรรณยุกต์ต่าง
รอ
รออัว
อ อัว
ว
ไม้โท
ไม่
รั้วรั้ว
อ่าเห็นไหมคะ มีเสียงทั้งเอกทั้งโท มิฉะนั้นเวลาสะกดจะต้องมองคำค่ะอ่ะเริ่ม คำนี้ใหม่แล้วกันนะคะ ฟังอีกครั้งหนึ่ง รออัวรัวไม่เอกรั่วอ่ะเด็กๆว่า
รอ
รอ
อัวรัวไม้เอกรั่ว
อัวรัว อัว ไม่เอกรัว
อ่าต่อไปคำนี้ รออัวรัวไม้โทรั้ว
รอ
รอ
อัว
อัว
รัวไม่โท
รัวไม้โทรั้ว
รัว
อ่าคำว่ารั่วกับรั้วนะคะ ต่างกันที่วรรณยุกต์นะคะมาใส่ไม้เอกอ่านว่ารั่วเห็นไหมคะ น้ำรั่วออกจากถัง พอเปลี่ยนเป็นวรรณยุกต์โทเสียงก็เลยเป็นรั้วหมายถึงรั้วบ้านนะคะ แค่วรรณยุกต์เปลี่ยนเสียงเปลี่ยนคำเปลี่ยนนะคะ เด็กๆต้องสังเกตดีๆนะคะ อ่ะต่อไปคำว่าถั่วสะกดเป็นถออัวถั่วไม้เอกถั่วค่ะมาพร้อมกัน
หออัว
ว่าถั่ว ไม่เอกถั่ว
ถั่วนะคะ ออกเสียงเป็นถั่วนะไม่ใช่ถั่วนะลูกนะถออัวถั่วไม้เอกถั่วอีกครั้งค่ะ
ทอ
อัวถั่วไม้เอกถั่ว ถั่ว
พูดเร็วขึ้นนะคะ อย่ายานทางนะคะ ต่อไปคำว่าตั๋วนะคะตออัวตัวไม่จัตวาตั๋ว พร้อมกัน
ตอ
อัวตัว ไม่จัตวา ถั่ว
ปารมีพูดเร็วขึ้นนะลูกนะ อย่ายานทาง ตั๋วก็หมายถึงตั๋วรถ ตั๋วรถไฟ ตั๋วรถนะคะ ตั๋วเป็นตั๋วต่างๆ เป็นเอกสารใบเล็กๆนะคะ ต่อไปทีนี้มาเป็นคำสองพยางค์บ้างนะคะ มาดูกันค่ะ คำว่าหัวใจสะกดเป็นหออัวหัวจอไอใจเด็กๆมาพร้อมกัน
หออัว หัว หัวใจ
หัวใจ
โอเค ต่อไปคำว่าหัวดี หออัวหัวดออีดี หัวดี
หออัว หัวดออีดีหัวดี
โอเค เยี่ยมมากเลย ต่อไป หัวโน หออัวหัวนอโอโน หัวโนค่ะ
หออัวหัวโนโอโนหัวโน
เยี่ยมมากเลย ต่อไปคำว่าใบบัวอ่ะคำว่าใบบัวเจอบ่อยมากเลย ไหนสะกดให้ฟังหน่อย
ใบ บัวบัวบัวใบ
ใบ
บัว
อืมเยี่ยมมากเลยคำนี้เด็กๆคุ้นชินเนาะเจอตั้งแต่บทที่หนึ่งเลยใบโบกใบบัวของเรานั่นเองอ่ะทีนี้เด็กๆคะเรามาอ่านเป็นคำค่ะ คำแรกครัว เด็กๆ
ครัว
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 รั่ว
รั่ว
รั้ว
บัว
ถั่ว
ตัว
ตูขอโทษค่ะ ตั๋ว
ตัว
หัวใจ
หัว
หัวดี
หัว
หัวโน
โน หัว
หัว
หัวโน
ใบบัว
ใบ
ใบ
บัว
อ่าไหนลองอ่านให้ฟังซิจำได้ไหมคำนี้อ่านว่าอะไร
บัว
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 รั่ว ลู
รั่วนะคะคำแรกเป็นรั่วนะ
รั่ว ลัว ถั่ว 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 หัว หัวใจ หัวดี หัว โน บา บัว บัว
อืมเยี่ยมมาก ไหนขยับมาฝั่งนี้ซิจำได้ไหมฝั่งนี้อ่านว่าอะไรบ้างคำนี้อ่านว่าอะไรลูก
หัว รัว นัว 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 บัว บัว หัว หัว
ตัว
โอเค เยี่ยมมากเลย อ่ะ ไหนดู
ตัวตัวว่าตัว
เดี๋ยว ขอดูสมาชิกก่อน เด็กหญิงมีกี่คนเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกคน เด็กชายมีกี่คนเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่คน โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวขอฟังเสียงเด็กหญิงก่อนละกันอ่าเด็กหญิงคะ เด็กหญิงจะ
ผู้หญิงมีหกคนผู้ชายสี่คน
เด็กหญิงจะอ่านสะกดคำให้คุณฟังนะลูกนะ เอาสระอะไรดี เด็กหญิง อ่ะให้เด็กหญิงเลือกเด็กหญิงจะเอาสระอัวหรือสระเอียลูก
ก็ไม่
ตั้งคู่เว้านี่แม่น้องเนยไปเล่นนี่ยังแบบ
เอาสระอะไรดี
ค่ะ
โอเค เอาสระเอียนะมิฉะนั้นเด็กชายปิดไมค์ก่อนนะ เด็กชายปิดไมค์ฟังเด็กหญิงอ่านก่อนอ่ะเด็กหญิงเลือกสระเอียอ่ะ
ไม่ กวนเดี๋ยวปะ
อ่ะเด็กหญิงจ๋าเด็กหญิง ใบงานของเด็กหญิงมาแล้วลูกอ่ะเด็กหญิงว่าพร้อมกัน
ลอ
เอีย
มอ
เอียเอีย
ปอเอียเอีย งอ
เอีย
เอีย
จอ
เอีย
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 เอา
นอเอีย
สอ
สอ
เอีย เสีย
อืมเยี่ยมมากเลยค่ะอ่ะ ทีนี้ฝั่งนี้ คุณครูขอเป็นสะกดคำเหมือนเดิมนะลูกนะ สะกดคำ
ค่ะ ล
ลอ
เอียเพีย
พูดเร็วขึ้นลูก พอรอเอียเพีย
พอลอเอียเพียขอขอขอเอียเสียขาเสียตออาตออาตาเอียเสียตาเสียตาเสียออาเอียเฮียเฮียอาเฮียอาเฮียงอ
ตัว
งัวตอเอียงอเอียเงียงอเงียนออัว นอเอียเนีย
แป๊บนึง
หัว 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 หอเอียเสีย หัวเสีย เสีย หอ
ออัว
เมียผัวเมีย เมียผัวเมียลอ
หัวเมีย
เมียขอ เอียขา สอ
อเอียเสีย
สอไอ
อะไร
เสียใจ
อะไร
อืมเยี่ยมมากเลยค่ะเด็กหญิง อ่ะทีนี้ขออ่านเป็นคำให้ฟังหน่อยลูกคำนี้
เพีย
เพีย
ยา
เสีย
เสีย
ตาเสีย
เสีย
นั่งนั่งโดนเลยเขากินยา
อาเฮีย
อาเฮีย
อาเฮียเงียนัวเงีย
นัว
นัวเนีย
นัวเนีย
หัวเสีย หัว
หัวเมีย
เลีย เสี ใจ
อืม โอเค เยี่ยมมากค่ะ เด็กหญิงเยี่ยมมากเลย ทีนี้ตาเด็กชายมั่งเด็กชายอยู่ไหนเอ่ยพร้อมแล้วนะ ทีนี้เด็กหญิงปิดไมค์ฟังเด็กชายสะกดนะลูกนะ ในเมื่อเด็กหญิงเลือกสระเอียแล้ว เด็กชายก็ต้องเป็นสระ
บัว
อะไรลูก สระอัว
สระอัว
นะคะ โอเค เด็กชายคะ เริ่มลูกเด็กชาย
งอ อู
ออี
อัว บอ อู
บัว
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 มอ
บัว
อัวมัว
บัว บัว ขอ
หอ อัว
อัว
หัว
ผัว
วออัว
วั ว
อัว
วัว
ตออัวตัว
อืม เยี่ยมมากเลย อ่า ทีนี้เด็กชายสะกดคำเหมือนกันลูก คอรออัวครัว
คอ
คอ รออัวครัว
อัว อัว กอรอ
อ
กู
บัวบัว
รออัว
บัว
รวมไม้เอกรั่ว
บัว
รออัวรัวไม้โท
บัวบัวไม้โท
รั้ว
บัว
โอเค เยี่ยมมาก ต่อไปลูก
ขออัวถั่วไม้เอก
บัว หัว
ถั่ว
บัว
ตออัวตัวไม้เอก
บัว บัวไม้
หัว
กัด
ตัว
เอ่ย อ่า อีกทีนะลูกนะ ฟังอีกทีนะ ตออัวตัวไม้จัตตวาตั๋ว อีกครั้งหนึ่งลูก
ตออัวตัวไม้จัตวตั๋ว
ตัด วาตั๋ว
อืม ต่อไปสองพยางค์ลูกสะกด
หออัวหัว
หัว
จอไอ
จอ ไอใจ
หัวใจ
หัวใจ
อืมต่อเลย
ใจ
หอ
หอ
อัวหัว ตออีดีหัวดี
อืม เยี่ยมมาก ต่อไปลูก
หอ
หอ
อัว
อัวหัว
นอโอ
นออูนอ
โน หัว
หัว
โน
โน
บอไอ
โอไอ
ไบ
ใบ
บอ
บอบัวบัว
อัวบัว
ใบบัว
บัว
โอเค เยี่ยมมากเลย ทีนี้อ่านเป็นคำลูก
กลัว
กลัวกลัว
กลัว
รั่ว
ลั่ว ลัว
ลัว
ว่า
อ่ะ
กลัว
เอาให้มันชัดเจนหน่อย อ่ะ อันนี้อะไรนะลูก
รั่ว
ลัว
รั้ว อันนี้ล่ะ
รั้ว
อ่า รั้วนะ โอเค ต่อไป
หัว
ถั่ว
หัว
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 ตั๋วลูกคำนี้ตั๋ว
ใจ
อ่าต่อไป
หัว
ใจ
หัวใจ หัวดี
ดี
หัวโน
หัว
ใบ
ใจ
บัว
โอเค เยี่ยมมากค่ะอ่าเด็กๆคะวันนี้เราทบทวนกันแค่สองเรื่องแค่นี้นะคะ เป็นการอ่านทบทวน มีใครเพิ่มเข้ามาเนี่ย